ทุกคนรู้ป่าวว่าตอนเนี้ยทุกคนกำลังเล่นเกมอยู่ เป็นเกมที่ทุกคนน่ะเป็นตัวละครหลักในเรื่องนั้น เกมที่เรียกว่าชีวิต เกมนี้คือเกมที่ไม่มีคำว่าแพ้ตลอดไป แล้วก็ไม่มีคำว่าชนะตลอดไป แต่คำถามคือ แล้วเราจะชนะเกมนี้ได้ยังไงล่ะ แน่นอนว่าไม่มีใครในโลกนี้อยากเป็นผู้แพ้ ไม่ว่าจะเป็นเกมในโทรศัพท์ หรือเป็นเกมในชีวิตจริง ใครๆก็อยากเป็นผู้ชนะ แต่ความจริงก็คือ ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถเป็นผู้ชนะในเกมนั้นๆได้ แต่วันนี้ณขณะนี้ที่ทุกคนกดเข้ามาดูคลิปนี้ พีลจะมาแชร์ 5 วิธีที่จะทำให้ทุกคนสามารถเป็นผู้ชนะในเกมของตัวเองได้ อย่างแรกเลยคือเราต้องเข้าใจกติกาของเกม เกมของชีวิตอะมันคืออะไร ชีวิตแต่ละคนก็เหมือนเกมที่ไม่ได้แจกคู่มือมาตั้งแต่แรก แต่จริงๆแล้วอะชีวิตทุกชีวิตอะมันมีกติกาซ่อนอยู่ ว่าเราควรจะเล่นเกมแบบไหน เพื่อที่เราจะกลายเป็นผู้ชนะได้ กติกาที่ 1 ก็คือ ไม่มีใครเริ่มต้นในเลเวลที่เท่ากัน บางคนเกิดมาอยู่เลเวล 5 บางคนเกิดมาอยู่เลเวล 1 บางคนเกิดมาอยู่เลเวล 100 คือไม่ว่าเราจะเกิดมาในเลเวลไหนก็แล้วแต่ มันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องอยู่ในเลเวลนั้นตลอดไป เราสามารถเป็นเลเวลที่ 100 ได้ แม้ในวันนี้เราจะยังอยู่เลเวลที่ 1 หรือเลเวลติดลบ 100 ก็ตาม คนบางคนที่เกิดมาอยู่เลเวล 100 เขาจะกลับไปอยู่เลเวล 1 ก็ได้เหมือนกัน มันไม่สำคัญเลยว่าเราจะตั้งต้นมาจากเลเวลไหน แต่มันอยู่ที่ mindset ของเรา ว่าเรามองเลเวลที่เราอยู่อะเป็นแบบไหน ถ้าเรามองว่าเฮ้ยวันนี้ฉันอยู่เลเวล 1 ฉันจะไม่มีวันไปอยู่เลเวล 100 ได้ มันก็จะเป็นแบบนั้นแหละ มันก็จะเป็นไปตามที่เราคิด ถ้าเราคิดว่าเราจะอยู่เลเวลที่ 1 ตลอดชีวิต เราก็แค่ยอมรับมัน แล้วเราก็ไม่ต้องขวนขวายไม่ต้องทำอะไรเลย อยู่เฉยๆ อยู่เลเวลที่ 1 ต่อไป แต่ถ้าเราไม่ยอมรับ เราไม่อยากอยู่ที่เลเวล 1 ไปตลอด เราอยากจะไปอยู่เลเวลที่ 10 เราอยากจะไปอยู่เลเวลที่ 50 เราก็จะเริ่มขวนขวายหาวิธีว่าเฮ้ย คนที่เขาอยู่เลเวลที่ 10 เขาทำยังไง คนที่เขาอยู่ที่เลเวลที่ 100 เขาทำยังไง เราจะเปิดโอกาสให้ตัวเองมากขึ้น ให้ตัวเองได้มองเห็นเส้นทางที่มันสามารถทำให้เราอะไปสู่จุดมุ่งหมายนั้นได้ พีลเชื่อว่าทุกคนในที่เนี้ยเคยได้ยินเรื่อง growth mindset กับ fixed mindset การที่เราจะไปเป็นผู้ชนะในเกมของชีวิตได้อะเราจะต้องมี growth mindset หรือ mindset ที่เราเชื่อว่าทุกอย่างเป็นไปได้ มันไม่ใช่ว่าเราจะต้องอยู่ตรงที่นี้ไปตลอดชีวิต แต่มันเป็นความเชื่อที่เราเชื่อว่าเราอะสามารถพัฒนาตัวเองได้ เราสามารถไปได้ไกลกว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่ณวันนี้ได้ ถึงแม้ว่าเราอะจะเกิดมามีเลเวลต่างกัน แต่สิ่งที่เราได้รับเท่ากันคืออะไรรู้ปะ คือเวลา มันอยู่ที่ว่าเราอะจะบริหารจัดการเวลาของเรายังไง เพื่อที่จะให้ตัวเราที่อยู่เลเวล 1 เลเวล 10 ในวันเนี้ยไปเป็นเลเวล 100 ไปเป็นเลเวล 1000 มันอยู่ที่ mindset ล้วนๆ มันอยู่ที่การบริหารจัดการเวลาของเราล้วนๆ แล้วพีลมั่นใจว่าบนโลกเนี้ยไม่มีใครสามารถเถียงได้ว่า ฉันมีเวลาน้อยกว่าเธอ ฉันมีเวลามากกว่าเธอ มันไม่ใช่ แต่อยู่ที่ว่าเราอ่ะจะเอาเวลา 24 ชั่วโมงเหล่านั้นไปทำอะไร ทำงานกี่ชั่วโมง นอนกี่ชั่วโมง เล่นกี่ชั่วโมง เราสามารถบริหารได้หมด อย่างที่ 2 ภารกิจในชีวิตคือการเก็บเลเวล ไม่ใช่การเอาชนะคนอื่น พิวเชื่อว่าทุกคนในที่นี้เคยเล่นเกม Hay Day คือยิ่งเราเล่นเกมนานขึ้น เรามีประสบการณ์มากขึ้น ทำภารกิจมากขึ้นอะ เลเวลของเราอ่ะมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น โดยที่เราอ่ะโฟกัสกับการสร้างฟาร์มของตัวเอง ไม่ใช่ไปดูว่าชาวบ้านเขามีฟาร์มสวยยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหน แต่มันคือการทำฟาร์มของเราอ่ะให้ดีทำฟาร์มของเราให้เจริญ ชีวิตก็เหมือนกัน มันคือการโฟกัสที่ตัวของเราเอง โฟกัสที่เลนของเรา โฟกัสที่ฟาร์มของเรา ไม่ใช่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น แล้วก็มารู้สึกแย่กับตัวเอง มันไม่ได้จำเป็นว่าเราจะต้องดีกว่าเขา เขาจะต้องดีกว่าเรา แต่มันคือเราอะดีกว่าตัวเอง คนเมื่อวานหรือยัง เราโฟกัสที่ตัวเอง เราพัฒนาตัวเอง เราทำตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันทุกๆวัน เพื่อที่เราจะได้ไต่เต้าขึ้นไปอยู่ใน rank สูงๆได้ หลายๆคนตอนนี้กำลังเล่นเกมชีวิตผิดวิธี เพราะว่ามัวไปแต่โฟกัสคนที่เขาเก่งกว่าเรา มัวแต่ไปโฟกัสคนที่เขาประสบความสำเร็จกว่าเรา จนลืมโฟกัสว่าภารกิจของเราจริงๆอะคืออะไร ด่านที่จะทำให้เราไปสู่เลเวลต่อไปอะมันคืออะไร อย่างในเกมต่อสู้เงี้ย เราต้องไปตี monster เราต้องเก็บสะสม skill เราต้องเก็บสะสม item แล้วของเหล่านี้ในชีวิตจริงอะมันคืออะไรรู้ปะมันก็คือสิ่งที่เราต้องทำในชีวิตของเราทุกๆวันทุกๆวันเพื่อสั่งสมประสบการณ์ สั่งสม skill ไม่ว่าจะเป็นอ่านหนังสือวันละ10หน้า ลองทำอะไรใหม่ๆ หรือพัฒนา soft skill ทั้งหมดเนี่ยก็คือ experience ที่เราเก็บเพื่อที่จะทำให้เราอะไปสู่เลเวลต่อไปได้ อย่างที่ 3 ถ้าเราไม่ผ่านด่าน มันไม่ได้แปลว่าเราแพ้ แต่มันแปลว่าเราอะกำลังเรียนรู้อยู่ ในเกมที่ทุกคนเล่นนะพิวเชื่อว่ามันจะต้องมีบางจุดที่เราอะตายบ่อยๆ มันเหมือนเอ้ยแบบไม่ผ่านสักทีอะด่านเนี่ยเนี่ยแหละก็คือชีวิต ชีวิตเราอะคือเหมือนเกมเป๊ะเป๊ะเป๊ะที่บางครั้งอะมันจะมีข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างที่เราทำผิดอยู่อย่างนั้นอะไม่ผ่านสักที จนถึงจุดจุดหนึ่งอะที่เรารู้สึกว่าเราเรียนรู้จริงๆอะเราถึงจะผ่านด่านนั้น แล้วเราจะไม่เจอด่านนั้นในชีวิตอีกเลย ทุกคนลองย้อนกลับไปนึกดูเลย ในอดีตของทุกคนที่โตมา มันจะต้องมีอะไรบางอย่างในชีวิตที่ทุกคนรู้สึกว่าตัวเองอะทำไม่ได้ แต่สุดท้ายแล้วอะทุกคนก็สามารถผ่านมันมาได้โดยที่ทุกคนก็รู้สึกว่า เฮ้ย เราผ่านมันมาได้ไงอะ แต่เห็นปะว่าสุดท้ายทุกคนก็สามารถผ่านด่านนั้นมาได้ แล้วทุกคนก็ไม่เจอด่านนั้นอีกแล้ว พอทุกคนรู้แล้วว่าจะต้องทำยังไงถึงจะสามารถผ่านด่านนั้นได้ มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราไม่เคยเจอด่านเดิมอีกแล้วในชีวิตนี้ เพราะเรารู้วิธีที่จะแก้ไขมันแล้ว เรารู้วิธีที่จะเอาชนะมันแล้ว บางครั้งที่เราไม่ผ่านด่านมันไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนขี้แพ้ มันไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนโง่ บางครั้งเราแค่ต้องการความรู้ เราต้องการประสบการณ์ เพื่อที่เราจะสามารถผ่านด่านนั้นๆได้ คือตอนนี้เราเล่นด่านนี้ไม่ผ่านอะแต่เราเล่นมันไปเรื่อยๆอะเดี๋ยวเราก็ผ่าน คือรอแป๊บหนึ่งได้ไหม คือรอให้ตัวเองมีความรู้มีความสามารถก่อนได้ไหม คือเราไม่ได้จำเป็นต้องผ่านด่านตอนนี้ทันทีทันตาเห็น แต่เราสามารถค่อยๆเรียนรู้ เราสามารถค่อยๆหา skill เราสามารถค่อยๆหาประสบการณ์ เอาความรู้ที่เราสั่งสมมาเหล่านี้มาปลดล็อกด่านนี้ให้เราสามารถผ่านไปสู่เลเวลต่อไปได้ อย่างใน neuroscience อย่างเงี้ย ทุกครั้งที่เราล้มเหลวอะหรือว่าทุกครั้งที่เราแพ้อะสมองเราอะจะยิ่งเก่งในการเรียนรู้จากความผิดพลาด คือทุกคนอย่ามองว่ามันเป็นสิ่งที่แย่เวลาที่เราแพ้ คือสมองเราอะมันเรียนรู้ได้ไวมากๆ ทุกครั้งที่เราแพ้สมองจะเริ่มคิดละว่า เฮ้ย มันมีอะไรผิดอะเนี่ยแหละ คือการที่เรา fail อะมันทำให้สมองของเราอะฉลาดขึ้น เพราะว่าสมองของเราอะจะพยายามหาทางออกในทุกๆ ครั้งที่เราล้มเหลว แต่สิ่งสำคัญคือเราอย่าเพิ่งไปยอมแพ้ซะก่อน อย่างที่ 4 คือการรู้จักบอสของแต่ละด่าน คือบอสของแต่ละด่านอะมันมีหลายอย่างมากในชีวิต และทุกเลเวลในเกมอะยิ่งเราอยู่เลเวลสูง บอสในแต่ละด่านมันก็จะยิ่งยากขึ้น ยากขึ้น ยากขึ้นเรื่อยๆ บอสที่เราเจอในชีวิตมีอะไรบ้าง ความกลัว ความไม่มั่นใจ ความขี้เกียจ ความสัมพันธ์ toxic ความสงสัยในตัวเอง คือไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ทุกคนจะต้องต่อสู้กับบอสเหล่านี้ เพื่อที่ทุกคนจะได้ชนะด่านนั้นๆ แล้วก็ไปสู่ด่านต่อไปได้ อย่าไปกลัวที่จะต้องเริ่มเกมใหม่เวลาสู้กับบอสเหล่านี้ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆพอทุกครั้งที่ทุกคนสู้กับบอสอะสิ่งที่ทุกคนได้คืออะไร ประสบการณ์ คือมันเหมือนในเกมเป๊ะอะที่แบบเราสู้กับบอสแล้วเราได้ค่าประสบการณ์ในเกมอะมันคือแบบนั้นเลย คือเรากด pause ได้ แต่เราอย่าเพิ่งกดยอมแพ้ เราสามารถไปเริ่มเกมใหม่ได้ แต่ว่าเราอย่าเพิ่งเลิกเล่นเกมนี้ เพราะว่าเกมเนี้ยมันเป็นเกมที่เราไม่ควรหยุดเล่น มันคือเกมของชีวิตเรา มันเป็นเกมที่เราควรจะเล่นต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วทุกคนจะรู้เลยว่าจริง ๆ แล้วอะชีวิตของเราอะทุกครั้งที่เราเจออุปสรรคอะมันคือความสนุก มันคือรสชาติของชีวิต มันไม่ใช่ชีวิตเราเกิดมาแล้วก็โอ้โห ราบรื่นไปหมดซะทุกอย่าง คือเราเป็นคนเราอย่าลืม เราเกิดมาบนโลกเนี้ยเพื่อรับประสบการณ์เหล่านี้ ประสบการณ์ของบางคนอาจจะดีกว่าคนอื่น ประสบการณ์ของบางคนอาจจะแย่กว่าคนอื่น แต่หน้าที่ของเราอะไม่ใช่การเปรียบเทียบประสบการณ์ของตัวเองกับคนอื่น แต่เราโฟกัสกับตัวเอง โฟกัสว่าเราจะทำยังไงที่เราจะผ่านด่านนั้นๆในชีวิตของเราได้ อย่างที่ 5 อย่างสุดท้าย คือการสร้างทีมที่แข็งแกร่ง คือหลาย ๆ ครั้งในเกมอะเราไม่สามารถเล่นเกมคนเดียวได้ เราต้องการเพื่อน เราต้องการ partner เราต้องการ collaboration กับคนอื่น เพื่อที่เราจะผ่านด่านยาก ๆ ได้ ชีวิตเราก็เหมือนกัน ในเมื่อไม่มีใครสามารถเล่นเกมคนเดียวได้สำเร็จ เราก็ต้องมีเพื่อนร่วมทีม เพื่อนร่วมทีมที่อยากจะไปสู่จุดจุดเดียวกับเรา เพื่อนร่วมทีมที่มีวิสัยทัศน์เหมือนเรา มีจุดหมายปลายทางเหมือนเรา คนที่จะร่วมต่อสู้ฝ่าฟันไปกับเราในทุกๆด่าน แล้วก็ไปถึงจุดนั้นที่เป็นเส้นชัย คือเราต้องหาคนที่จะมาเป็น teammate ในชีวิตของเราให้ได้ คนที่จะผลักดันให้เราเก่งขึ้น คนที่พูดกับเราตรงๆ แต่เรารู้ว่าเขาหวังดีกับเรา คนที่อยู่ข้างเราเวลาเราแพ้ คนที่ปรบมือให้เราเวลาที่เราชนะ เพราะการที่เรามีเพื่อนที่ดี ทีมที่ดีเหล่านี้มันจะทำให้เราชนะเกมที่เรียกว่าชีวิตได้ไปด้วยกัน มันไม่ใช่ว่ามีใครคนหนึ่งชนะ แต่มันคือเราทุกคนชนะเกมนี้พร้อมๆกัน และสิ่งสำคัญคือมันจะทำให้เราชนะเกมนี้ง่ายขึ้น เอาจริงเพื่อนที่ดีอ่ะเหมือนสูตรโกงชีวิตเลยทุกคน คือเพื่อนที่ดีอ่ะคือจะผลักดันเราไปได้ไกลมากๆ แล้วมันไม่ใช่แค่ว่าเขาผลักเราไปคนเดียว มันคือเราผลักกันและกัน เราผลักกันและกันไปข้างหน้า เราช่วยเหลือส่งเสริมกันและกัน อันเนี้ยคือความหมายของเพื่อนที่ดี เพื่อนที่เหมือนสูตรโกงในชีวิต ถ้าชีวิตของเราทุกคนคือเกมอ่ะ มันก็อยู่ที่ทุกคนเลือกว่าทุกคนอ่ะอยากจะเล่นเกมนี้ยังไง อยากจะไปสู่จุดหมายปลายทางในเกมแบบไหน หรือเราอยากจะเล่นเกมชีวิตนี้ไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีจุดหมายปลายทาง ไม่มี plan เล่นไปเรื่อยๆ go with the flow ทุกคนสามารถเลือกได้ว่าทุกคนจะเลือกเล่นเกมแบบไหน หรือทุกคนจะเล่นเกมแบบที่เรามีเพื่อนร่วมทีมที่แข็งแกร่ง มีหลักการ มีเป้าหมายที่ชัดเจน มี mindset ของตัวเองที่เป็น growth mindset คือทุกคนสามารถเลือก element เหล่านี้ได้หมดเลย เพราะอย่าลืมว่าชีวิตเราอะก็เหมือนเกมเกมหนึ่งที่เรา ไม่สามารถหยุดเล่นได้ คือถึงแม้ว่าเราจะเรียนจบแล้วอะว่าสิ่งเหล่านี้ที่เราไม่ได้ได้มาจากโรงเรียนแล้วอะเราก็ยังไปหาจากข้างนอกได้ เรายังหาข้อมูลเหล่านี้ในอินเทอร์เน็ตได้ คือมันง่ายมากๆ และความรู้แล้วก็ประสบการณ์เหล่านี้ก็จะสามารถทำให้ทุกคนไปสู่เลเวลที่ตัวเองต้องการได้ ทำให้ทุกคนสามารถผ่านด่านได้ คือส่วนตัวพิวชอบคลิปนี้มากๆ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกม พิวรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เข้าใจง่าย หลายๆ ครั้งที่ทุกคนมองอุปสรรคในชีวิตเป็นสิ่งที่ยาก เป็นสิ่งที่ทำไม่ได้ แต่ถ้าทุกคนลองนึกดูดีๆอะ ทุกคนก็สามารถผ่านมันมาได้ถูกปะ คือมันไม่ใช่ว่าเราจะต้องผ่านด่านนั้นเลยทันที แต่มันคือเราสามารถใช้เวลากับมันได้ เราสามารถค่อยๆสั่งสมประสบการณ์ สามารถค่อยๆเรียนรู้ได้ เราค่อยผ่านด่านนั้น คือเราไม่จำเป็นต้องรีบ เราทุกคนจะรู้เลยว่าจริงๆชีวิตของเราอะที่เรารู้สึกว่ามันมีปัญหา ที่เรารู้สึกว่ามันมีอุปสรรค ที่เรารู้สึกว่ามันเครียดเหลือเกินอะจริงๆแล้วอะมันก็เหมือนด่านในเกม ที่มันสร้างสีสัน มันสร้างความสนุกให้กับเกมนั้นๆ แต่อันเนี้ยมันคือเกมที่เราเรียกว่าชีวิต แล้วบางครั้งที่เราเป็นผู้เล่นโดยตรงอะมันทำให้เราอะลืมมองจากมุมมองไกลๆ คือเราลองมองตัวเองเป็นบุคคลที่3ที่เล่นเกมนี้ดู แล้วทุกคนจะรู้เลยว่าจริงๆชีวิตของเราอะมันสนุกกว่าที่เราคิดมากๆ ก่อนจบคลิปนี้นะคะพิวก็มีการบ้านมาให้ทุกคนทำเหมือนเดิม อย่างแรกให้ทุกคนเขียน 3 อย่างที่ทุกคนเพิ่งเฟลมาล่าสุด แล้วเขียนว่าทุกคนได้เรียนรู้อะไรจากความล้มเหลวครั้งนั้นๆ อย่างที่2ให้ทุกคนลองทำสิ่งใหม่ๆเป็นระยะเวลา7วัน ไม่ว่าจะเป็นอ่านหนังสือ ไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิ อะไรก็ได้ อย่างที่ 3 ให้ทุกคนเขียนคุณสมบัติที่ทุกคนอยากจะมี แล้วให้ทุกคนน่ะย้อนกลับมาถามตัวเองว่า ตอนเนี้ยเรากำลังขาดอะไรอยู่ ขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาถึงตรงนี้ แล้วก็กดไลค์กด subscribe ให้พิวมากๆนะคะแล้วพิวมั่นใจว่าทุกคนน่ะสามารถชนะเกมที่เรียกว่าชีวิตได้อย่างแน่นอน เราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย